ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง firstblood วันนี้ก็มาในเกม Dead by daylight mobile Net East กันนะครับผมวันนี้ก็จะมาในตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆเลยนะครับนั่นก็คือ The Good Guy หรือชัคกี้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวละครมาจากลิขสิทธิ์หนังนะครับก็ใครที่รอสายฟรีก็อาจจะไม่สามารถซื้อมาเล่นได้นั่นเองนะครับส่วนความสามารถกับ perk จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปอธิบายกันข้างในกันก่อนเลยนะครับก่อนที่จะไปอธิบายกันก่อนนั้นก็รบกวนคนที่เข้าใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับหรือคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับว่าตัวละครตัวนี้ควรอยู่ tier ไหนนั่นเองนะครับผมก็ไปรับฟังกันได้เลยนะครับผมโอเคครับเราก็มาถึงส่วนของความสามารถของชัคกี้นะครับนั่นก็คือโหมดสวัสดีทักทายนะครับเมื่อชัคกี้กด skill นะครับจะเข้าสู่โหมด stealth นะครับแล้วก็ทำให้มีเสียงรอยเท้าปลอมเกิดใกล้ๆ sur ตลอดเวลาระหว่างที่ stealth นั่นเองนะครับแล้วก็จะถึง skill ที่2นะครับของชัคกี้นะครับนั่นก็คือการหั่นเต๋านะครับตอนที่ชัคกี้นั้นเข้าสู่โหมด stealth นะครับจะสามารถกด skill พุ่งเพื่อเข้าไปโจมตีผู้รอดชีวิตหรือข้ามหน้าต่างได้นั่นเองนะครับหรือสามารถสไลด์ไม้ได้นั่นเองนะครับผมแล้วมาถึงส่วนสุดท้ายครับก็คือวิ่งเต้นนะครับขณะที่อยู่ในโหมด stealth นะครับจะสามารถทำให้ข้ามหน้าต่างและข้ามไม้ได้ไวอย่างมากเลยนะครับเหมือน Legion กระโดดเลยนั่นเองแล้วก็มาพูดถึงส่วนของ perk นะครับ perk แรกนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือคำสาป2คนก็สนุกได้นะครับเมื่อชักกี้โดน stun หรือติดตาบอดนะครับทุกๆ2ครั้งนะครับจะทำให้เกิดโทเทมไฟนะครับแล้วก็ถ้าเกิดโทเทมไฟปุ๊บ sur ที่ทำการ stun หรือส่องไฟนะครับจะทำให้ติดสถานะตาบอดนะครับ 1.5 วินาทีก็เหมือนการโดนส่องไฟของ killer เลยนะครับก็เอาไว้ไป perk ไป content นั่นเองครับไม่ได้เก่งขนาดนะเพราะว่ามันสามารถแกะโทเทมได้แล้วก็ต้องใช้ถึง2ครั้งนะครับถึงจะสามารถใช้ความสามารถนี้ได้นะครับก็มาถึง perk ที่2ครับก็คือเพื่อนแท้ตลอดไปครับเมื่อจับผู้รอดชีวิตคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เป้าหมายแขวนตะขอนะครับเป้าหมายนั้นจะติดสถานะปลอดกำบังนาน 20 วินาทีนะครับพร้อมกับเผยออร่าของเขานะครับนาน 10 วินาทีนะครับเมื่อจับเป้าหมายแขวนตะขอนะครับผู้รอดชีวิตคนอื่นจะสุ่มเป็นขาแมงมุมแทนนะครับแล้วก็จะกรีดเพื่อเผยตำแหน่งด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ไม่ติด No One นะครับจะประมาณนี้แล้วก็มาถึงส่วนของ perk มีถ่านในตัวนะครับเมื่อในระยะ 12 เมตรจากเครื่องปั่นไฟที่ซ่อมเสร็จนะครับจะได้สถานะเร่งรีบ 5% นะครับก็คือสถานะวิ่งไวเหมือนแบบมีบัตรลัดขั้นหนึ่งหรือเก็บแมงมุมได้1 stack นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าถ้าเครื่องปั่นไฟครบหมดแล้วยังสามารถใช้ได้อยู่ไหมผมไปลองมาแล้วก็คือยังสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างขี้โกงนะเพราะว่าใส่กับ No One นี่คือวิ่งไวมากๆเลยนะครับอาจจะเป็น perk content ที่ดีพอกับตัว perk ของ perk แรกเลยครับนะครับแต่ถ้า perk ที่2นี่เอาไปเล่นแบบเป็นโหมดจัดอันดับได้นะครับนี่ครับ perk เพื่อนแท้นะครับ perk แบบอาจจะแบบเชิง meta ได้นะครับเหมือนแบบแทน BBQ ได้นะครับแล้วเก่งขวาด้วยนะครับส่วน2 perk ซ้ายขวานี่คือเอาไว้เป็นแค่ content เท่านั้นนะครับผมส่วน perk กับ add-on นั้นผมที่ผมแบบแนะนำจริงๆนะครับจากการที่ผมเล่นมาจนแบบเล่นเมื่อวานมาทั้งวันแบบเป็น 10 ชั่วโมงนะครับผมก็จะแนะนำเลยครับจริงๆนะครับ add-on ก่อนชิ้นแรกนะครับนั่นก็คือสว่านไฟฟ้านะครับ cooldown ของโหมดสวัสดีทักทายจะลดลง 15% หลังจากใช้หั่นเต๋าโจมตีผู้รอดชีวิตโดนนะครับก็ถ้าเราหั่นเต๋าโดนนะครับก็จะทำให้ skill เราได้ใช้ไวยิ่งขึ้นนะครับส่วนอีกอันนึงครับเป็น signature ของ ชักกี้เลยนะครับนั่นก็คือยาเบื่อหนูนะครับขณะกำลังหั่นเต๋าอยู่นั้นคุณจะเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตในระยะ 8 เมตรเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับก็ถ้าเราใช้หั่นเต๋านะครับเราจะเห็นออร่านะครับทุกคนเลยครับที่อยู่ในระยะนะครับไม่เป็นอะไรที่โคตรจะดีของชักกี้เลยนะครับส่วน perk นะครับผมก็จะแนะนำจริงๆเลยนะครับนั่นก็คือ ชิ้นแรกนะครับนั่นก็คือเพื่อนแท้ตลอดไปนะครับเพราะว่ามันเป็น perk ใหม่ที่ดีมากๆนะครับเหมือนเป็นบาร์บีคิวที่ดีกว่านั่นเองนะครับขวาเสร็จปุ๊บคนที่เป็นขายมุมนะครับก็จะทำให้ติดปอดกำบังนาน 20 วิแล้วก็จะเห็นออร่านาน 10 วินาทีนะครับซึ่งมันเห็นนานกว่าตัวบาร์บีคิวเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเห็น 10 วินะครับหรือถ้าเราจับเป้าหมายนะครับจับคนไปขายมุมแขวนนะครับก็จะทำการสุ่มนะครับคนไปขายมุมใหม่นะครับแล้วก็คนที่ได้ขายมุมใหม่ก็จะทำการกรีดร้องนะครับแล้วก็จะเห็นออร่าสักพักหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่นานมากนะครับแต่ก็ไม่ได้ติดสถานะปลอดกำบังนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เอามา combo กับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเพื่อนแท้ตลอดไปนะครับนั่นก็คือเทวทันนะครับ perk นี้ตอนแรกเหมือนแบบมันดูจะไร้ประโยชน์ครับแต่พอมาใส่กับ perk เพื่อนแท้ตลอดไปแม่งโคตรจะขี้โกงเลยนะครับทุกครั้งที่ผู้รอดชีวิตรายใหม่นะครับที่ตกเป็นเป้าหมายนะครับก็คือเปลี่ยนขายมุมนะครับก็จะทำให้เขาติดสถานะไม่รู้ตัวเป็นเวลา 60 วินาทีนะครับแล้วก็จะเห็นออร่านาน 4 วินาทีนะครับก็คือถ้าเราได้แขวนคนที่เป็นขายมุมใหม่นะครับก็จะเปลี่ยนขายมุมปุ๊บแล้วเราจะทำให้เห็นออร่าด้วย 4 วินาทีนะครับแล้วก็จะทำให้เขาติดสถานะไม่รู้ตัว 60 วินาที ซึ่งมันเป็นอะไรที่ขี้โกงมากนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใส่กับ The Good Guy ก็ได้นะครับใส่กับตัวอื่นได้เลยนะครับผมแล้วก็มาถึง perk คลาสสิกธรรมดาเลยครับนั่นก็คือการยื้อเครื่องครับนั่นก็คือคุมเครื่องครับการแทรกแซงอันเสื่อมทรามนะก็จะทำให้คุมเครื่อง 3 เครื่องเป็นเวลา 120 วินาทีนะครับแต่ถ้าเราทำคนล้มต้นเกมนะครับก็จะทำให้คุมเครื่องนั้นหายไปนั่นเองนะครับแล้วก็มาถึงอีกอันนึงครับถ่วงเกมที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับนั่นก็คือตะขอหายนะนะครับเสียงประสานความเจ็บปวดเริ่มเกมมาจะมีตะขอขาว 4 อันนะครับแล้วเราสามารถแขวนคนละ1 stack ได้นะครับก็คือถ้าเราแขวน1 stack ปุ๊บก็จะทำให้เครื่องที่มีความสามารถมากที่สุดนะครับลดทันที 25% นะครับซึ่งมันดีมากๆนะแต่สามารถใช้ได้แค่ 4 ครั้งนะครับก็ส่วน perk กับส่วนออนก็ครบประมาณนี้นะครับส่วนในเกมจะเป็นยังไงก็ไปดูกันข้างในเลยนะครับผม let's go.
โอ้ยด่านนี้เฮีย กูรู้ว่าด่านนี้ไม่มีซะแล้ว ไม่ได้ตั้งนาน กุหลาบที่จืดจางกับการจากลาที่เจ็บใจ โอ้ อยู่ในบ้านใหญ่ครับ เสียงมันมีเสียงเอาเนี่ยมาละอยู่นี่นะ บุญพบ ชื่อโคตรไทยไทย เอาละพวกสมศรีสมหญิงสมชายอะ Don't be friend โดดดึง ครับมา โดดดึง ตัวหนังหมาชิบหาย จะมีทักกี่ตัวทำอย่างนี้ได้วะชักกี้ไอ้เจ๊ทำไม่ได้เลย ไปเปลี่ยนขามุม ไม่ต้องพังไม้ก็ได้นะผม เล่นได้โดยซ้ำ แต่ต้องมี skill อย่างเดียว ทำอะไรจ้าทำอะไรจ้าทำอะไรจ้า ทำอะไรจ้า ห้าดิโฮ ถึงบอกว่าถึง ไปขายมุมครับ โอ้อยู่ใกล้ๆเลยเข้าตู้เพื่อ ว้าไอ้เหี้ยกูกิ้งเลยสัตว์ <laughs> หงายท้อง <laughs> นี่อะเวลาแจ็คกี้โดนตันตู้มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันลมน่ารักอะ กวนตีนกูเหรอมึงอะ กูสไลด์ กูสไลด์ ริอาจมาตันใส่ข้าพเจ้า จี๊ดเลย ฮึบ ฮึบ ได้จิ้ม 100% นะน้องได้จิ้ม 100% นะครับน้องๆ บอกแล้วเรามันสุดโหด บอส เป็นขายมุมครับ ปากแซบอยู่นะใช่ มันปากแซบแบบคำหยาบอะแต่ถ้าเป็นเวสเกอร์อะมันเหมือนเป็นคำเหมือนที่เฟิร์สชอบใช้อะจะ เป็นคนที่ไม่ด่าไอ้เหี้ยควยสัตว์อะไรเงี้ยแต่เป็นแบบเป็นคำด่าที่แทงใจอะ นี่อะตัวเล็ก <laughs> ตัวมันเล็กเกิน ตัวมันเล็กเกินไป ข้ามซะน่ารักเชียวกู เอาโมลิไปเอาคอนไป ชักกี้ เปิดหมด เปิดจริง ขนาดตีมันยังชูนิ้วกลางอย่างเงี้ย ตัวมะเร็ง V2 ไม้ไม่ต้องกระทืบด้วยเหลือไม้ให้หน่อยให้ไว้เล่นคอมโบ ฮะ ไอ้เคียนาขมำเลย คนทำหน้าผมขมำ เปลี่ยนขายมุมครับ ตอนนั้นก็ติดไม่รู้ตัวด้วย คุณพบ แต่ขายมุมต่อครับ
Come on. Don't look so sad.
ดูดิแม่งเปิดจุดแล้วแม่งเคี้ยมากนะ เคี้ยกว่าบาร์บีคิวอีกครับ perk เนี่ย ที่ผมเล่น combo อะ โอเคครับตอนนี้ทุกคนเกือบจะโดนผมรีละ กรีดสิครับ คิดเลยไม่ต้องงั่น ไหนวะโอ้ยนู่น
I will fucking kill you.
ถึงปะไม่ถึงมั้ง ไม่ถึงครับ โอ้ย เก็บสองสวยดีนี่พ่อหนุ่ม เก็บสองสวยดีนี่พ่อหนุ่ม ผมแขวนดีกว่า เห็นออร่าโคตรนาน
Where'd you go? Come on. I don't bite.
อ้าวเรียบร้อยโดนจก เอาค้อนไปแดกอีเนี่ย บาร์บีคิวกาไปเลยเจอเปิร์ชักกี้ใช่ครับรู้สึกเจอสองยากกับชักกี้ ซายโยดาราเฮ้ยกูรอคำนี้มานานแล้วไอ้สัตว์กว่าจะใช้คำนี้ นานเหลือเกิน โอ้ยนอกแมปเลย <laughs> กูเล่นนอกแมปเลยจิ้ม จิ้มจิ้มจิ้ม
That's what you get when you play with dolls!
ชอบเล่นกูนักใช่ไหมก็เล่นให้สมใจ